เสื้อขาวรองเท้าแต่จริงๆคือเราจะพาออกไปข้างนอกริมฝั่งนู้นก่อนนะ
ไม่จริงๆน้องฟิวอยากได้ตัวนั้นน่ะเอลซ่า ตรงนั้นน่ะ
เพื่อ อ่ะเดี๋ยวเราไปรอข้างนอกก่อนเดี๋ยวตอนนี้พามาแน่นอน
มีเนคไทด้วย
ฟิวกระโปรงร้านนั้น
ไหนยังมองไม่เห็น
นั่นน่ะที่ตัวโชว์
อุ้ยเอาเนี่ยเดี๋ยวเราหาไม่เจออีกสรุป
ไม่เดี๋ยวเรากลับมาทางเดิมอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ตรงที่จอดรถ ก็หลังจากเดินมาก็แอบไกลนะเดินไปเดินมาฟิล์มก็มาอยู่ที่ตลาดปัดฝั่งใหม่นะคะทุกคนมันก็จะอยู่ก่อนฝั่งเก่านั่นเอง แล้วฟิลก็คือเข้ามาใช่ไหมอันนี้คือประตูทางเข้ามันติดถนนพอเข้ามาปุ๊บฟิลก็บอกว่าอยากได้อ c เซสซอรี่
ดูก่อนมันแบบมันวิบวับตาดี
ดูเลย
ถึงกับนั่งเลยเหรอฟิล
เขามีให้ก็นั่งหน่อย
สวัสดีค่ะ
ออกแนวจริงจัง
ลองกับแป๊บนึง
ตัวจริงน่ารักนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตรงปกไหมคะ
สวยกว่า
ว้ายแรงมาก
เอ้ยฟิลซื้ออีก
เหมาค่ะ
แม่หนูลูกของมากเลย
ว้ายเห็นไหมบอกแล้ว
ต้องหาสร้อยเยอะๆนะ
อุ้ย
อันนั้นจะเป็นเปลือกหอยนิวซีแลนด์ค่ะงานญี่ปุ่น ได้ละ100 บาทส่วนสีแดงก็จะเป็นแก้วเปล่าโมราโน่ค่ะ
แป๊บนึงเราต้องค่อยๆดูก่อนแป๊บนึง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววางไว้ก่อน
ของมันเยอะแล้วล่ะตา
ลูกอันนั้น80งานธรรมชาติค่ะเหมาะกับหนูนะ
ว้ายแต่แล
ธรรมชาติลง้โทษเหมาะกับน้องฟิวนะคะ
ว เนี่ยทำไมชอบแรงอันนี้เอามา นี่ได้2เส้นแล้วนะคะทุกคน
อันนั้นมูราโน่ค่ะอันนั้นได้100
เฮ้ยสวยนะ
สวยเนาะ นี่วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเราอย่าเพิ่งรีบเราอย่าเพิ่งรีบเราอย่าใจร้อน
วิวไหมช่วยกัน
อันนี้สวยมากเลยอะทุกคนน้องฟิวน่าจะได้โอเคงั้นเอา3เส้น ปึ้ง
อ๋อเป็นตาอย่างนี้นะ
มันมีหลายรูปลูก
แต่พี่ว่าอันนี้สวยเสีย
ถ้าสมมติหนูซื้ออันนี้ไปแล้วเปลี่ยนกับไอตัวเชือกตัวนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะหรือหนูซื้อจี้ต่างหากไปก็ได้นะป้าให้หนู50เวลาหนูไปเปลี่ยน
ก็คือสอดตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ไปเปลี่ยนกับเชือกเลย
อุ๊ยโอเคปึ้ง เอา
ฟิล
แหวน20 บาทค่ะ
นี่
ทุกวงเลย
คือเราต้องเล่นใหญ่ปะ
วินเทจมาก ซื้อไปสัก50 วงก็พอลูก
นี่ นี่ หนูว่าพี่ฟิล์มชอบอันนี้
แล้วทำไมไม่ห้าม
นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยสีส้มสีส้มอันนี้สวย
เอาเหอะ
นี่
แล้วแต่โอเค
นั่นฟิล์มเอาหมดจริงดิ
ไม่หนูลองให้ดูว่าร้านเขามีหลายอย่าง
อ๋อ
แต่น้องฟิล์มเท่านี้
เล่น มันจะดูเวอร์ไปหน่อย
อ่ะไหนฟิลได้เลยมั่ง
มีกำไล2เส้นแล้วก็มีจี้อันนึงแล้วก็สร้อยอันนึง
โอเค
อันนี้ขอสแกนนะคะ
ได้สิคะ
500 เดี๋ยวไปซื้อข้างในเดี๋ยวมันจะไม่เหลือ
อุ้ย อุ้ย
ได้ค่ะ
อะไรนะขอจ่ายเอง
อยู่เป็นขอจ่ายเองแล้วกัน
ทั้งหมดของหนู300 บาท
โอเคค่ะ
ป้าแถมแหวนให้คนละ
อุ้ยหนูใส่เลยพี่ฟิล์มเลือกให้หน่อยขอเวอร์เวอร์วังวัง
อุ้ยมีน้องช้างเลยและร้านแรกน้องฟิวก็จ่ายเองไป300นะคะ
ใช่ก็คือจะได้เป็นสร้อยหนึ่งจี้หนึ่งแล้วก็เป็นกำไลข้อมือสอง
แล้วก็ได้แหวนของแถมมาด้วยฟิล์มก็เนียนๆเอาของแถมของเขาไปนะ
<laughs> โอเค
ไม่ได้ซื้อ
ก็เขาแถม
แต่ว่าได้ของแถม
โอเคร้านแรกก็คือน้องฟิวบอกว่าขอจ่ายเองไม่เกี่ยวกับงบ
ใช่แล้วก็คือยังเหลือ500เท่าเดิม
ใช่
อ่ะไปพร้อมเลยไปโซนไหนพี่ฟิล์ม
ก็ไล่ได้เลยแต่จริงๆคือเนี่ยข้างในเต็นท์ตรงเนี้ยก็คือเสื้อผ้าจะเยอะแล้วมันจะมีแบบเป็นกองด้วยแขวนไว้ด้วยราคาก็ตามป้าย
อ่า
อ่ะซอยไหนซอยนี้ก่อนเลยดีกว่า
เดินดูได้เลย ได้ กระโปรงกระเป๋า
อุ้ยกระเป๋า คือเข้าไปแล้วก็เหมือนฝั่งนู้นแต่ว่าอยู่อีกที่หนึ่ง
มันเสื้อผ้าเยอะกว่า ไล่เลยว่าอยากดูตรงไหนแต่ว่าพี่มาสนใจเป็นโซนฝั่งนู้นเสื้อผ้าเขาจะเยอะ
ได้งั้นไปฝั่งนู้นกัน
ฝั่งนี้มันเป็นเสื้อยืดไง
อันนี้ก็ไม่แพงนะ80 2 ตัว
ตัว 150
150อ่ะไป
เนี่ยกางเกง60เนี่ย
เนี่ยน้องคุยอยากได้กางเกงที่มันเป็นขาสั้นแต่พอใส่กับตัวเราแล้วมันยาวอะ
ฮะ อีกที
แบบเลยเข่าอะแต่ว่าไม่ถึงตะตุ่มอะ
สามส่วน
ไม่รู้เหมือนกันเรียกไม่ถูก
เกงขาสั้นที่ใส่แล้วอยู่ตะตุ่ม
วันนี้พี่จะตามหาอะไร
อยากได้เสื้อได้ของทั่วไปนั่นแหละไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ว่าเอ้ยอยากได้แนวนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ยไม่มี
เจอแนวไหนก็เอาแนวนั้นโอ้โห
เออแนวที่ชอบ
ข้างหน้า
อะไรอ่ะ
อันนั้นอะไรอะพี่เขาขึ้นไปถึงข้างบนเลยอะทุกคน
โอ้โห
ขีดล้าเหรอหรือว่าอะไรอะ
เขาขายเป็นกิโลกิโลละ40 บาท
เฮ้ย
เคยเจอไหมเสื้อผ้าเป็นกิโลอ่ะ
ก็ได้หลายตัวดิ
เฮ้ย
ช่างตามน้ำหนัก
เออไปดูซิ
ไปพี่ฟิล์มเราต้องไปตามหา40 บาทจะได้กี่ตัว
ได้ อุ้ยกางเกงฟิวตัวละ100
อ่ะเป็นไงคะน้องฟิล
ตัวนี้แบบเป็น feel Y2K อย่างเงี้ยดูดิ
ใส่ได้ฟิวใส่ได้ไม่ติดหลักแร้ พี่วัดให้แล้ว
แต่ถ้าหนูใส่แล้วอ่ะหนูอาจจะติดตัวเอง
ที่ตัวเองคือ
หมายถึงแบบแน่นนู่นแน่นนี่อึดอัดตัวเองอุ้ยแต่ตัวนี้สวยนะ อันนี้ก็ติดเอวนะคะทุกคน อุ้ยแต่ว่าโอเคนะแบบถ้าซื้อไปแล้วแบบใส่ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ถูกนะกิโลละ40 บาทเอง
ได้กี่ตัวกิโลนึง
แล้วกว่าจะถึงกิโลนึงก็หลายตัวอยู่นะ
ใช่ เนี่ยเสื้อผ้าก็โอเคอยู่นะ
ใช่ พี่ฟิล์ม
อุ้ยกองแบบกองสูงมากอะเอาจริงๆดูดิ
40 บาทคิดดูถ้าเรา
สูงกว่าหัว
ใช่
หารกันน่ะ
แล้วคนเขาก็จะขึ้นไปด้านบน
หารอะไร ฟิวจะชวนหารละ40 บาท
ใช่
<laughs>
40 บาทต้องหาร
ออกคนละ 20เองนะ แต่ว่าข้างหน้าก็มีนะทุกคนฝั่งนู้นอ่ะ
คือ อ่า นี่ทางฟิวเปล่า
เออเนี่ยแบบเนี้ยเฮ้ย
อะไร
ตะกร้าเขาไปเอาจากไหนอ่ะเราจะขึ้นไปจริงๆเหรอ
เฮ้ย เอาจริงเหรอ
จริงเหรอ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าก่อนไหมผมมันมีแนวอื่น
เอ้า ดูกันดูกัน
ฝั่งนี้ก็มีนะ
มีหลายราคาตัวละ82ตัว150อะไรเงี้ย
อันนี้น่าจะเป็นหัวผ้าแล้วนะอ๋อเขาบอกแบรนด์ ตัวละ80
พี่บอกดูแบรนด์ก่อนสิ อุ้ย ก็ดูน่ารักดี
ก็มีแบบหลากหลาย
ผ้าบาง
ฟิล์มดูไหน แขนกูด
นี่เขาบอกว่าผ้าแบรนด์ตัวละ40
แล้ว
3ตัว100
ๆมันเป็นเสื้อกล้ามอ่ะชอบอ่ะ ดูดิเสื้อกล้ามมีตั้งหลายแบบ
ถือมาแล้วแปลว่าอาจจะได้ อาจจะได้ที่แปลว่าได้เลย
โอ้ ถ้าไม่ติดว่าเป็นสีนี้เอาละ โอ้ย ลายเยอะมาก
เสื้อผ้าแน่นๆเลยจ้า
จริง โอ้ ใครจะเลือกได้เหรอวันเนี้ย
ไม่สวยเหรอ
ฟิว ฟิวหยิบขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว
น้องฟิวเจอตรงเนี้ยลายข้างหน้าเป็นน้ำเขียวๆไม่รู้เหมือนกันลายอะไร
เลือกก่อนใช้เวลานานมาก
บางทีก็คือ นานๆก็จะหาตัวเจอตัวที่อยากได้
เออ ตัวที่แบบว่าลายเห็นแล้วแบบอุ๊ยต้องมีอะไรเงี้ย
อุ้ยยัง นี่นะคะทุกคนเราเดินมาเรื่อยๆอ่ะ เราเจอเป็นร้านรองเท้านะคะทุกคนที่อยู่ใกล้ๆร้านเสื้อเนี่ยไม่เป็นสีเขียวอะหาไซส์ให้หน่อย ของฟิลเอาสัก40 41มีไหม
โอ้ นี่ไง
ใหญ่ๆ
อ่ะ37 38
เนี่ย37 38
40 41
นี่เป็นไงล่ะอย่างแม่น จ่ายเงินกับใครอ่ะน่าจะไปจ่ายค่ะเดินมาสักพักนะคะนี่เจอเป็นร้านนี้นะคะร้านเสื้อเหมือนกันได้ตัวนี้
อืม
50 บาท นี่50 บาทเป็น feel นี้นะคะทุกคนมีแบบเป็น feel ลูกไม้เนี่ยเป็นลายเงี้ยเป็นลายปัก สีขาว
สวยนะ ขาวจั๊วะ
ใช่50 บาทเอาตัวนี้ค่ะ
ก็คือตอนเนี้ยไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วทุกคนเพราะว่าเราก็เดินทั่วแล้วนะมันก็ตามที่เห็นไม่ได้แบบว่ามีอะไรขนาดนั้นที่เราเห็นแล้วแบบโอ้
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบเป็นตลาดมือสองนะคะตลาดปัฐวิกรณ์ก็จะประมาณนี้
ใช่ยิ่งแบบว่าเป็นของมือสองใช่ป่ะเราก็ไม่รู้ว่าที่นี่มันจะมีอะไรบ้างเราก็เลยแบบไม่ได้คิดภาพในหัวไว้ว่าเราจะได้อะไรที่นี่
งานสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย